สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้ป้านางน้อยกับพามาเบิงผักในสวนเนาะจ้า อันนี้เขาเอิ้นว่า อาติโชกในภาษาไทยนะจ๊ะ ส่วนในภาษาอิตาลีเขาก็เรียกว่ากัชชอฟี่ ตอนนี้เขาก็เริ่มออกดอกแล้วจ้า เริ่มมีดอกตะมุตะมิแล้ว ดอกของเขาก็จะเริ่มออกมาทีละดอกทีละดอก เราก็ไปเจาะลึกข้างในมาให้ชมนะจ๊ะ บางต้นของเขาที่แข็งแรง เขาก็จะออกมา 3-4 ดอก เดี๋ยวเราก็จะดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ป้านางน้อยก็พามาชม นี่อันนี้ก็มีดอกเดียว เพราะเขาเพิ่งเริ่มครั้งแรก ส่วนอันนี้ก็โผล่ขึ้นมาจากในช่องช่อตรงกลางเนาะ นั่นก็จะอีกดอกหนึ่งต้นนี้แข็งแรงมาก มีหลายดอกเลยที่โผล่มา ก็จะมีทั้งดอกใหญ่อย่างนี้เลย อาติโชก อาติโชกเมืองไทย กัชชอฟี่ของอิตาลี ดอกเขาก็จะเขียวๆคล้ายดอกบัวแต่แข็งมาก แข็งกว่าดอกบัวเยอะ แล้วเวลาทำอาหารเราก็จะแกะเอาแต่อ่อนๆข้างใน รุ่นนี้แกะออกไป2กีบ3กีบก็ทำอาหารได้แล้ว เวลากินดอกอาติโชกหรือว่าดอกกัชชอฟี่เนาะ กินเสร็จเราก็จะกินน้ำอร่อยมาก น้ำก็จะออกรสหวานๆ ที่นี่เขาก็จะไปทำใส่แป้งขนมปังบด ขนมปังบดแล้วก็ใส่หอมใส่อะไรเราเคยทำวิดีโอไว้อยู่ ถ้าอยากดูก็ตามไปดูในเรียวมั้ง คิดว่าไม่ทำในเรียวก็จะทำในไอ้สตรีมนี่แหละที่เราเคยทำไว้ ตามไปดูวิธีทำนะคะ ส่วนดอกเล็กๆ ถ้าเขาไม่โต หรือว่าเขาเป็นดอกแคระเนาะ มันก็จะเล็กๆ เราก็จะเอามาหั่นบางๆ เหมือนสับมะละกออะไรประมาณเนี้ย แต่เราจะหั่นเป็นเต็มรูปแบบเนาะ ไม่ได้สับเนาะ หั่นบางๆ เป็นเส้นบางๆ แล้วเราก็จะเอามาทอดไข่ นี่ก็อร่อย ทำทอดไข่ก็อร่อย มันจะมีหลายสีหลาย ชนิดเนาะ ไม่ใช่หลายสายพันธุ์สิ หลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็เอามาตำส้มอร่อย ใช้แทนมะละกอ บางคนก็เอาไปทำ หมกใส่ไก่แทนหัวปลี ก็อร่อยเหมือนกัน สรุปว่าทุกเมนูอร่อยหมด ถ้าทำจากผัก กัชช่อฟี่หรือว่าอาติโชค นะคะ ถ้าไม่เคย กินก็ลองไปหาดูนะคะ ที่เมืองไทยก็จะมีอยู่ที่แม่ฟ้าหลวง